สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลําเพลิน Official นะครับ วันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆที่ หลังจากเขาเดินทางมาเมื่อวานครับ 12 ชั่วโมงครับพี่น้อง ทีมงานเขาก็ท่านได้ตื่นอยู่ เอา <coughs> อ้าว มาถึงกี่ทุ่มครับ
บ่ได้ตั้งเวทีไปไหนเลย เอามานะ
หุ่นตัวเป็นเดียวคนละ ไปอยู่ทั้งหุ่น
จะเลี้ยงกันไปดีแล้วมันเนี่ย
ไม่พอจริง
ก็จังว่าข่อยไป
เอามาขึ้นมาหอด จักทุ่ม
3 ทุ่ม 38อ่ะตามเลิกงามบากอง
ฮะ
3 ทุ่ม 38ครับ
โอ้ครับมารายงานนะผมหันผมก็มาหอด เกือบ3 ทุ่มแล้วมาขึ้นน่ะ
ข่อยออกมาจากนางรอง5 โมงแลงเนาะ
นางรอง รถเป็นยังก่อนแต่ว่ารถ
โอ้ยปั๊มน้ำเนาะปั๊มน้ำมันขายจักโมเลจักสายพานจักใบพัดพัดลมตีใส่หม้อน้ำตีใส่คอยฮ้อนแหลกเอเล่
อืม
ดีแล้วมันเฮ็ดแล้วอ่ะว่าดีรถไทยตอนวันเนี่ย ที่ว่าพอปั๊มน้ำน็อตมันคลายออกแล้วน้ำมันก็ทางออกหมดเนาะแบบว่าน้ำแห้งจนดับคา ดับเองอ่ะ
นี่
ว่ามันฝาสูบไปโก้ง
ความหอมเหรอจิ
ว่ามันฝาสูบไปโก้งบ่แล้วตีความร้อนก็อยู่ข้างหลังเลยมันตีความร้อนเครื่องแอร์น่ะ
เออ
มันบ่คือเครื่องแอร์เนี่ย ที่ว่านี่เครื่องแอร์ด้วยเนี่ย
เครื่องแอร์บ่
แม่น ตีความร้อนก็อยู่ข้างหลัง ข่อยว่ามันเนี่ยน้ำมันมันตันคือจังทุกเที่ยว่าเครื่องดับ ลงไปไปเยียกอ่ะ อิหยังสายพานกูเป็นที่เหลียวเบิ่งพัดลมหม้อน้ำเจ้าของใบก็บ่ยังเขาบอกแตกบุญบุย ทั้งแตกทั้งหลุดเสียทั้งไอ้
อ่ะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
ว่าผมว่าเรื่องของมันว่าขาบ่ดี ปวดเท้าเดี๋ยว
เสียก็บ่ลงเลย
<laughs> ขึ้นมาหอดดิ2 ทุ่มกว่ากัน2 ทุ่ม 40พุ่นน่ะ
ไปเลย
โอ้ยขับรถ ไปหันเอา เขาปิดถนนพายาผามาผมอยู่ปั๊มน้ำมันเหรอวะ
อัน ผมก็อยู่ปั๊มน้ำมันปตทตอนนั้น
<coughs> ครับ
ปตทโนนดินแดงไหม
แม่น
เออ วันนี้อันทางหลวง อัน ทางหลวงเราเป็น FC แล้วเราย่างมาบอก ว่าเอาไปเด้อป้าเขาสิปิดทุกอันบ่ายโมงนะเลยบอกหมู่ล่ะ บัดนั้นบอกหมู่ไปแล้วล่ะ เขาปิด
อีก 10 คันข่อยก็ไปบ่ได้เมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยว 10 คันแม่น่าสิฮอดไปไหม เลยโอ้
คือเว้ากันอยู่ในปั๊มปตทคอยมาแล้ว เว้ากันอยู่นี่ว่าเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยรถพ่วงลงเขาติดอยู่เครื่องมือไว้
สิลงแม่นสิลงขวามือแม่นบ่
แม่นๆ ขวามือ
อยู่ขวามือเห็นฮอยอันเปียกไม้
ลงแต่หลายมื้อแล้ว
โอ้ย ฮอยเปียกไม้ เอ้า ฮอยจึ้มจึ้มอยู่
แผนเดี๋ยวขึ้นจังได๋
แต่ว่าตอนแล่นมานั่น ตอนแล่นมานั่น รถแม่ลูกปิ้นลางงางอยู่กลางทาง แล้วบัดนี้มาอีก รถน้ำมันใส่อยู่ต้นไม้อีก อ้าวนะ
บอกกันอยู่ในปั๊มปตท ว่าสิพากันแล่นขึ้นปากอะ หารถเป็นจังซี่ล่ะ
เออ
ที่แรกมันอยู่บ้านของปากล่ะ
เออ
อยู่บ้านแล่นอ้อมนี่เนาะ
โอ้ย
มันบ่ค่าจอดกินข้าวกับท่านอยู่เหรอ
อันเฝ้าไปเด้อ ซั่นว่าเฝ้าไปเด้อ เพราะว่าเขาอัน อีกบ่ายโมงน่ะเขาวางแผนกัน
บ่ทันฮอดบ่ายซ้ำ ทันฮอดเที่ยงซ้ำ
แล้ววะ ซุ่มไปเขาปักไกลกว่าแต่มาฮอดแต่ 5 โมง สองคันนั่นเดียว
เอาแล้วก็ว่าเรามาโน่นนี่แดงเด้อล่ะ
เอ้ย
ไปคันเดียว
โอ้ เดี๋ยว
ไปคันเดียว
รถไอ้หน่วย
ไอ้หน่วยจริง
มาฮอด 5 โมง
มาวิดพอดี
มาฮอด 5 โมงพร้อมค่ำกันมานะครับ
แต่มาว่าข่อยเกียร์ลงมาเกียร์หนึ่งแล้วข่อยบ่ใส่เบรกเลย
เนี่ย
ข่อยย่านเขาช่องตะโก ข่อยย่านนะ คันมันไล่กันมาข่อยแตะเบรกสามเทื่อแต่เด้
เออ
มันลงไปวันในโอกาสพอดีก็สับเกียร์หนึ่งตัดช็อปเบรกลงอย่างเดียวเท่านั้น
เรียนมันหัวผมก็ลงเกียร์สองอะ มันลงบ่ได้นะ มันรถติดบ่ล่ะ ว้าย ลงมาได้เบรกเรื่อย เบรกเรื่อย ใส่ผมว่าเลย
ไวดิ ใส่เกียร์สองไว
ไวบ่
ไว อยู่เลยดิ
ฮีโน่เนี่ยชอบเบรกกับอยู่เลยครับ
ฮะ
อีซูชอบเบรกบ่อยู่
ชอบเบรกบ่อยู่ ใส่เกียร์สองก็บ่ได้เลย ใส่เกียร์หนึ่งแล้ววันเนี่ย
ชอบเบรกอีซูบ่อยู่คือฮีโน่เนี่ย
ฮีโน่นี่ ว่าแล้วกดนี่หัวด่วนเลยเนี่ย ฮีโน่นี่กดนี่หัวด่วนเลย
เย็นเมื่อวานนี่ลง
ค่อยๆ ถ้าลงเขาปากนี่ นี่เนี่ยบ่ได้แตะเบรกเลยล่ะ
เออ
ถ้าใช่ชอบเบรกอะ
เมื่อวานนี่ลงมาเกียร์หนึ่ง ตัดช็อปเบรกบ่เหยียบเบรกเลยวันนี่
ได้อยู่ถ้าเกียร์ต่ำ
เออ คันเกียร์ต่ำ ไหลลุยๆ เนี่ยตัดปื้อปื้อปื้อลงมานี่ ดากบ่แดงเลยวัน แต่ว่าคันลงสองบ่ได้ ตำดากเขาเลย
เร็ว มันลงเร็วเนี่ย มันเร็วขึ้น
ฮะ
มันเร็ว
เออ
แล้วเขาตะโกนนี่คันนี้เกียร์สาม เขาเบรกนี่บ่ได้แตะเบรก
มันไหลดิ
บ่ได้แตะเบรกไง
มันอยู่ครับ มันอยู่เลยดิ ฮีโน่นี่ กดปุ๊บนี่มันหัวด่วนเลยดิ วื้อลงนี่ อีซูมันนี่อืดซื่อดิ อีซูมันนี่ มันนี่อืด
เหยียบเบรกปั๊บ เหยียบคลัตช์ปั๊บนี่สามเทื่อแต่ละหมดเลยลง
มันเฮ็ดแล้วปิดรถ รถไปดีไหนพ่อ มันเฮ็ด
นะ
สามเทื่อ
เออ แต่ว่าลากเกียร์หนึ่งมันอื้อให้เด้
ลิ้นปิดเปิดเลย ไอ้นี่น่ะ มันหันไปตั้งให้มันอ้าไว้หน่อยนึง
คือว่าผมไปตั้งใหม่ได้สิ ผมเข้าศูนย์ ผมว่าตั้งชอบเปลี่ยนให้ผมแน่ตลอด เขาแล่นมาเกียร์ ลงเขาปักเลยเกียร์ห้า เกียร์ห้า เกียร์หกนี่ ตัดชอบเบรกไว้อย่างนี้ดิ ได้ยินแต่อื้อซื่อๆ แต่ว่าอื้อบ่เตะแหม อื้อบ่ดึงรถ
ว้าย ฮีโน่นี่ กดเบิ่งแม่ครับ มันอื้อ <laughs> ฟันเบียบๆ หมดแล้ว
คันนั้น คันบักชัยนั่น ดับคาตีนผมหลายเทื่อตอน ลืมคาวแบบว่าลงมาแล้ว
ครับ
กดเชาเบรกบ่ปล่อยแหม เครื่องดับเลย
คันบ่ยกคันเร่งบ่ฮู้เด้
บ่แล้ว
เฮายกคันเร่งมันจั่งสิฮู้เด้ ลางเทื่อครับ
แต่ยกคันเร่งลงแล้วบัดนี้มันดับหลายเทื่อแล้วเด้ ลงเขาฟังเครื่องดับ
บ่ดับดอก คันบ่เหยียบคลัตช์อะพ่อ
ฮะ
คันเหยียบคลัตช์ดับ
ดับเด้อ ดับคาตีนเลยครับ ฮีโน่คันนี้ ตัดชอบเบรก ชอบเบรกนี่ลืม
อันนี้มันใส่ไว้แล้วนี่ อันนี้มันใส่ไว้แล้วครับ
ลืมกดคันเร่งดับเลยเด้
เออ มันใส่บ่ได้เหรอ
เอาตั้งแนว สตาร์ท ผู้ใดเอาลงก่อน
พี่เห็นว่า หันหน้ามาเห็นปะ
เหลือหลายอยู่ดอก
โอ้ เนี่ย
คือเราตั้งนี่ถ่าย
พี่เด่นหาพี่สิบ่อยู่พี่เด้อ โอ้ คนเตรียมนี่กัน เอาเฮ็ดเหล้าใส่แล้วเงินไหม
แม่น
เดือนกว่าวันนี้ครับ
บริษัทพวกนี้
อ๋อ พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าครับ บรรยากาศตอนเช้าเริ่มตั้งเวทีแล้วครับ ทีมงานเวทีก็เริ่มเล่น จัดแนวจัดหยังแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้แล้วไว้มันก็บ่แดดครับพี่น้อง มันสิบ่ฮ้อนครับ เพราะว่าสวยมานี่ฮ้อนแดดครับ <laughs> แล้วหมู่ก็สตาร์ทเครื่องแล้วครับพี่น้อง สภากาแฟ เตรียมตัวแล้วนะครับ ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำทานเรียบร้อยครับ เตรียมตัวทำงานแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า